ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพาหิยะว่า เมื่อเธอเห็นให้สักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ยินให้สักว่าได้ยิน แสดงว่าท่านให้พระพาหิยะตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทตรงผัสสะใช่หรือไม่ และถ้าต้องการตัดวงจรปฏิจจสมุปบาท ก่อนที่จะเกิดครบรอบสามารถตัดตรงไหนได้บ้างคะ
อ่ะก็เป็นคำถามที่ดีนะให้ฟังเลย
พาหิยะ เมื่อใดเธอเห็นรูปแล้ว สักว่าเห็น ได้ฟังเสียงแล้ว สักว่าฟัง ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัสทางผิวกาย ก็สักว่า ดม ลิ้ม สัมผัส ได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ ก็สักว่าได้รู้แจ้งแล้ว เมื่อนั้น เธอจักไม่มี เมื่อใดเธอไม่มี เมื่อนั้นเธอก็ไม่ปรากฏในโลกนี้ ไม่ปรากฏในโลกอื่น ไม่ปรากฏในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง นั่นแหละ คือที่สุดแห่งทุกข์ละ
นี่คือคำที่พุทธเจ้าตรัสกับพระพายะนะซึ่งบรรลุธรรมเร็วที่สุดในพุทธศาสนานะเพียงเท่านี้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย คำถามที่ผู้ถามถามมาเนี่ยว่าตรงนี้คือให้พระพายะเข้าไปดูที่ผัสสะใช่ไหมแล้วก็เกิดเป็นสภาพสักแต่ว่า ผมว่าคำถามนี้เนี่ย เป็นคำถามที่จะบอกว่าดีก็ดีมากเลยนะ ถ้าท่านไปถามใครแล้วเขาบอกว่าใช่นะฆ่าตัวตายเลยนะเนี่ย แสดงว่าคนคนนั้น ไม่เห็นความจริงเลย เพราะมันดูเหมือนด้วย ถ้าท่านมีสติไประลึกที่ผัสสะแล้วมันเกิดเป็นแค่อายตนะกระทบแล้ววิญญาณไม่เข้ามาแปรค่ากลายเป็นอุเบกขาเนี่ยมันดูเหมือนสภาพสักแต่ว่าจริงๆ แต่ตรงนั้นไม่ใช่พระอรหันต์ มันเป็นสภาพที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่พระพายะเนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าไปจัดการ ความที่ท่านมีอินทรีย์แก่กล้าเนี่ย ท่านได้ยินคำคำเดียวกับที่เราได้ยินสมมติเราได้ยินแล้วเราไปเข้าใจที่ผัสสะเนี่ย แต่ของท่านเนี่ยซัดเปรี้ยงเลยนะครับ ในใจผมรู้สึกเลยเมื่อกี้ถ้าถาม กับผู้ที่ กระท่อนกระแท่นแล้วจำจำมาเนี่ยนะหงายท้องเลยคนนั้น ถึงตาย คือถ้ามีคนผู้รู้ฟังอยู่เนี่ยเดินกลับบ้านได้เลยไม่ต้องฟังต่อแล้วอะนะแสดงว่านั้นมั่วซองอะ ดูปฏิจจสมุปบาทดีๆ สิ่งที่ผู้ถามถามเนี่ย ถามที่ผัสสะ เมื่อ เธอเห็นสักแต่ว่าเห็นเนี่ย สภาพสักแต่ว่าเนี่ย หาก วิญญาณ หากสังขารเนี่ยไม่แปลค่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ย วิญญาณจะเข้าไปแปลค่าแบบตรงไปตรงมา ไม่แปลเข้าข้างกู ถ้าไม่เข้าข้างกู นามรูปจะไม่ถูกยึดถือเป็นของเรา ขณะนั้นสภาพว่างจะเกิดขึ้น เมื่อนามรูปไม่เข้าไปยึดถือตัวเอง อายตนะทั้งหมดจะเป็นอิสระ เพราะไม่ถูกยึดถือ มันจึงเกิดสภาพสักแต่ว่าขึ้นมา วินาทีนั้นเนี่ย เมื่อพายะได้ยินตรงนี้ปั๊บเนี่ยความที่อินทรีย์แก่รอบเต็มที่แล้วเนี่ย จึงเข้าใจเลยแล้วก็วิชาก็หายเลยเปลี่ยนเป็นอ่ะโทษอวิชชาก็เปลี่ยนเป็นวิชาเลย สภาพสักแต่ว่าเกิดขึ้นทั้งหมดทุกทวารเลยจากต้นเหตุก็คือไม่มีการปรุงแต่งอีกต่อไป ไม่ใช่สภาพเกิดที่ผัสสะแต่เป็นสภาพที่เปลี่ยนที่อวิชชาเลย พยะแก่กล้าจริงๆต้องพูดคำเดียวว่าแก่กล้าจริงๆได้ยินแค่นี้เนี่ยจัดการกับอวิชชาได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรา บอกของเราต้องค่อยๆไต่จากผัสสะถูกแล้ว ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าถามว่าจะเข้าตรงไหนเข้าตรงผัสสะนั่นแหละ นะในวงจรเนี่ยจะจัดการตรงไหนจัดการที่ผัสสะ ก็จะไปกลัวอะไรพระเจ้าก็บอกปฏิปทาเป็นที่สบายสู่พระนิพพานก็อยู่แถวนี้แหละ อายตนะภายนอกภายในมีวิญญาณก็เป็นผัสสะผัสสะก็เวทนาท่านให้ดูการเกิดดับของกลุ่มเนี้ยกลุ่มผัสสะกับเวทนาแค่นั้นเอง นะแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆเข้าใจอย่าดูตัวเดียวอย่าดูแค่เวทนาเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นดูแต่ฟองก๊าซผุด ให้ดูดูทั้งกลุ่ม ดูทั้งกลุ่มกลับไปกลับมากลับมากลับไปจนกระทั่งจิตสามารถเรียบเรียงแล้วก็ฟันธงขึ้นมาได้ว่า แล้วมันจะค่อยๆลากขึ้นไปข้างบนนะแก่กล้าจนเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์จัดการที่ต้นวงจรได้